อ่า ตอนนี้ก็สำคัญ ก่อนอื่นต้องมารู้จัก ตรงนี้ก่อนนะครับว่า แต่ละคำแต่ละคำมันมีความหมายมันอยู่สติมันคืออะไรสมาธิมันคืออะไรนะครับ และปัญญามันคืออะไร นะ รู้จักว่าปัญญาชนไหมครับ ปัญญาชนปัญญาชน ปัญญาชน ปัญญาทางโลกกับทางธรรมทีนี้ ปัญญาคำว่าปัญญาคำเดียวเนี่ยครับ ปัญญาทางโลกหรือทางธรรม เนาะ เนาะ มันเป็นภาษาที่พูดกันมานานมากนะครับ อืม อืมนั่นแหละ ลุงเอาสูตรวิทยาศาสตร์มาทำให้ฝนตกได้ไงนั่นนะครับต้องมาฟังนะครับ ค่อยๆฟังฮะอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเอาตอนนี้เลยลุงพูดมาบ่อยมากพวกนี้ นะ เอากักไว้ก่อนนะคุณเบสนะ อย่าเพิ่งอยากจะรู้มากเกินไป ถ้าจะรู้เร็วเกินไป ท่านจะรับไม่ทัน ค่อยๆเอาดีกว่าค่อยๆเก็บเอาครับ ค่อยๆฟังค่อยๆพิจารณานะครับ นะนะนะมันมันคงปุ๊บปั๊บไม่ได้หรอก เพราะพวกนี้มันเข้าใจอย่างลึกซึ้งมาก ต้องเข้าใจทีละคำทีละคำ อะไรทำนองนี้อ่ะเข้ามาสู่เรื่องนี้ดีกว่า สติสมาธิปัญญา คำว่าปัญญาปัญญาเนี่ย ปัญญา ตามภาษาพุทธะคือปัญญาวิมุตตินะครับ ปัญญาตรงนี้ ให้หมายถึงปัญญาวิมุตตินะ ปัญญาวิมุตติ ตัวอื่นใช้ไม่ได้นะครับ คำว่าปัญญาเห็นไหมทีละคำทีละคำคำว่าปัญญาวิมุตติ มันแปลว่าหลุดพ้น คำว่าหลุดพ้นก็แปลว่ามันหลุดพ้นจากวัฏฏะ วัฏฏะ วัฏสงสาร วัฏสงสารในภาษา พุทธศาสนา ก็คือสามสิบเอ็ดภพภูมินั่นเอง เห็นไหม สามสิบเอ็ดภพภูมิเนี่ยคือ คือการเวียนว่ายตายเกิด วนอยู่ในวัฏนาวัฏสงสารเนี่ยครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นการเกิดตายเกิดตายเกิดตายเนี่ย มันวนเวียนกันอยู่ถึงสามสิบเอ็ดภพภูมินะไม่มีสิทธิ์นับครับท่าน อย่าไปนับมันเลย ถือว่าเป็นตัวเข้าใจเอาไว้เป็นหลักเอาไว้ นะเป็นหลักเอาไว้เข้าใจเป็นหลักเอาไว้ เป็นภาษาของพระพุทธศาสนา ที่พุทธะให้ไว้กับชาวโลก ก็คือสามสิบเอ็ดภพภูมิเรียกว่าวัฏสงสาร เกิดแล้วก็หมุนตายหมุนเกิดอยู่ตรงนี้ครับ นับไม่ถ้วนอย่าไปนับมันดีที่สุด แต่ให้เข้าใจในบริบทนี้ก็พอ จบนะครับ เพราะฉะนั้นปัญญาวิมุตติเนี่ยแปลว่าหลุดพ้นจากวัฏฏะ แปลว่า ไม่มาเกิดอีกแล้ว จริงๆมันจะตรงกับคำว่า อรหันต์นะฮะ คือพระอรหันต์นะครับ จึงจะ จึงจะอะไร จึงจะเข้าไปถึงปัญญาวิมุตติได้ ต้องอรหันต์ เห็นไหม พอเวลาลุงพูดอย่างเงี้ย ถามว่าเข้าใจทันไหมล่ะฟังทัน ฟังให้ทัน ทำความเข้าใจให้ได้ เพราะฉะนั้นแต่ละคำนี้ ยังฟังไม่ทันหรือไม่เข้าใจ ถ้าเอาเรื่องอื่นเข้ามาใส่แล้วยุ่งเลยครับลุงไม่ยุ่งหรอกเพราะว่าลุงมันได้ทุกเมื่อ แต่ก็เป็นห่วงท่านที่อยู่หน้าจอนะเกรงว่าจะฟังไม่ทัน และแถมไม่เข้าใจด้วย มันก็เลยยุ่งเป็นยุงตีกันจ้ะนะ เสร็จแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้อะไร นะเพราะฉะนั้นอย่าเร่งนะอย่าใจร้อนนะครับอย่าใจร้อน อย่าไปเร็วทีละคำนะครับ คำปัญญาที่ว่านี้ มันแปลความว่าคือปัญญาวิมุตตินะฮะ ปัญญาวิมุตติแปลว่าหลุดพ้นหลุดจากวัฏจักรของการเวียนว่ายตายเกิดสามสิบภูมิสิ่งนั้นเรียกว่าพระอรหันต์นะฮะจำด้วยนะครับ เนี่ยไม่จบแล้วมัน ต่อมา สมาธิทีนี้ครับโอเคนะ ต่อมาคือสมาธิ สมาธิ แปลว่า นิ่งครับ แปลว่านิ่ง อย่าแปลอย่างอื่นแล้วยุ่ง เช่นนั่งนิ่ง ยืนนิ่ง นอนนิ่งนิ่ง ขับรถนิ่งนิ่ง พายเรือนิ่งนิ่ง ขี่ม้าหรือควบม้านิ่งนิ่ง จบ <laughs> สมาธิก็คือแปลตรงนี้ โอเคไหม โอเคนะ เดินนิ่งๆ เดินยังไงมันจะนิ่ง ถ้าจะมีการชั่งคำว่านิ่งนะฮะ ลองตักน้ำใส่แก้วเนี่ย เอาสองใบสองมือถ้ามันเต็มนะ เดินนิ่งๆโดยน้ำไม่หก นั่นแหละฮะมันนิ่งถึงขนาดนั้นนะครับ ความหมายคำว่านิ่ง <laughs> ทำได้ไหมครับถ้าทำได้บรรลุทันทีนะฮะบอกให้ทราบไว้ <laughs> เดินไปสามเก้าห้าเก้าสิบเก้าเนี่ย หรือว่าเดินไปเดินกลับโดยที่น้ำไม่หกเลย ทั้งสองข้าง นิ่งระดับนั้นบรรลุทันทีครับ จบนะ คำว่านิ่ง หายใจซะอย่าลืมหายใจละ เพราะฉะนั้น ดีสุดคือนั่งนิ่ง นอนนิ่ง น่าจะดีสุดยืนนิ่งคงไม่ไหวนะปวดขาเนาะ ยืนนิ่งคงไม่ไหว ไอ้พวกฤาษีชีไพรนะพวกยืนนิ่ง นะอันนั้น ฝึกปฏิบัติจนกระทั่ง สุดโต่ง โอเคไหมสุดโต่ง พุทธไม่นิยมนะครับ เรื่องพวกนี้พุทธะทำมาหมดแล้วเจ้าชายเชื้อสายมาหมดแล้ว ไม่ไปถึงไหน มันต้องกลับมากินนอนธรรมดานี่เอง อย่างนี้เป็นต้น เลือกเอาสักอย่างครับนั่งนิ่งกับนอนนิ่งถ้าให้ลุงเลือกลุงนอนนะครับนอนทำสมาธินะครับ เพราะอะไร หลับมันจะได้หลับเลยไง ง่ายนะ ลุงเลือกท่านอนทำสมาธินะครับ นอนไม่หลับเหรอ ดีสิครับหรือว่าไม่อยากจะหลับ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นจึงมีสติไงมาควบคุมไง โอเคไหม จบนะ สมาธิแปลว่านิ่ง เช่นนั่งนิ่งนอนนิ่ง <coughs> ส่วนตัวลุงหงอก แนะนำให้นอน เพราะอะไร หลับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ครับ ครับ ถ้านั่ง มันต้องเปลี่ยนอากัปกิริยา เวลามัน ลุงจะเชื่อว่าเวลามัน สมาธิกับสติมัน มันมันสัมพันธ์กันอยู่ แยกจากกันไม่ออกอะไรกันนะสติกับสมาธิ งั้นต่อมาสติคืออะไร นะครับ หวังว่า สมาธิ มีคำมีคำตอบนะ เลือกคำว่านอนกันแล้วกันนะ นอนดีที่สุดครับใครจะนั่งนั่งไป ผมว่ามันหมดยุค นั่งนะครับ ตอนที่เจ้าชายเชษฐะ เอาว่าขามากันแล้วกัน พระองค์นั่ง แต่เวลาขาไปพระองค์นอนไปนะครับ <laughs> โอเคไหม ไม่งงนะ มันถึงยุคนอนนะครับยุคนั่งเนี่ยมันน่าจะน่าจะหมดแล้วมั้ง เฮ้ยขัตนาก็เชิญตามอัธยาศัย แต่สำหรับลุงงอกแนะนำให้นอนนะครับเพราะว่าลุงได้มาจากท่านอนนะครับที่ว่ามาทั้งหมด นอนทำสมาธินะครับ นะคำว่าสมาธิ แปลว่านิ่งเช่นนอนนิ่ง ประกอบกับต้องมีคำว่าสติตามไปด้วยงั้นสติคืออะไร สติ สตินี่ รู้สึกตัว รู้สึกตัวเนี่ยคำว่ารู้สึกตัวคืออะไรวะ ลมพัดได้ไหมครับ ไปนั่งอยู่กลาง กลางแจ้ง ลานหน้าบ้านยอดเขาหน้าผา ลมพัดไปมาเนี่ยรู้สึกตัว เนาะมดตัวหนึ่งมาไต่ตามผิวกาย รู้สึกตัว ร้อน เจอความร้อนเจอของร้อนรู้สึกตัว เจอของร้อนรู้สึกตัว ของร้อนโอเคไหม รู้สึกตัวคำว่าร้อน สติแปลว่ารู้สึก รู้สึกว่า หายใจอยู่หรือเปล่า ลมหายใจเข้าออก จะต้องรู้สึก โอเคไหม เวลานอน มดมันไต่มาตอม ต้องรู้สึก สติกับสมาธิ มันของคู่กันนะครับ มันเหมือนกับ จะขาดจากกันไม่ได้เลยนะครับ สติกับสมาธิขาดกันไม่ได้ขาดจากกันไม่ได้เลย ของคู่กันเรียกว่า two in one นะ แน่นอน ขณะที่นอนหายใจเข้าและออกเนาะ คือไม่ต้องไปทำอะไรเนี่ย ไม่ต้องไปท่องมันหรอกครับไอ้ศีลห้าศีลแปด นะศีลสิบสองร้อยยี่สิบสามร้อยสิบ นะสามร้อยกว่า แค่นอนอ่ะไม่ต้องไปถือศีลมันไม่ได้ไปทำอะไรอยู่แล้ว นอนนิ่งอยู่จะไปลักขโมยใครอ่ะ ใช่ไหมล่ะนอนนิ่งอยู่ไปฆ่าอะไรใครอ่ะ นอนนิ่งอยู่ไปดื่มกินอะไรใครอ่ะ ใช่ป่ะ ใช่นะ ไอ้ที่มันยากที่สุด คือความคิดครับท่าน นั่งนิ่งยืนนิ่งนอนนิ่ง มันง่ายมาก ใช่นะ ไอ้คำว่ารู้สึกเนี่ยมดไต่มดตอมเนี่ย มันก็ง่ายมาก แต่เจ้าความคิดต่างหาก โหมันโคตรยากเลย ความคิดเนี่ยคือใจ ใจคือความนึกความคิด ถามว่าไปคิดถึงอะไร ลุงจะให้วิธีคิด สูดหายใจเข้าปื๊ดคิดถึงพ่อ หายใจออกคิดถึงแม่ เห็นยังครับ หายใจเข้าปูออกย่าเข้าตาออกยายเข้าอากงออกอาม่า แปลว่านึกถึงบรรพบุรุษครับท่าน เห็นไหม เราเกิดเรามีที่มานะ มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายอากงอาม่านะ นั่นแหละนึกถึงตรงนั้น สำหรับลุงนะ เออ ใครเขาแนะนำให้หายใจเข้าพูดออกโท เออใครก็เชิญตามอัธยาศัย แต่สำหรับลุงเข้าพ่อออกแม่ เข้าปู่ออกย่าเข้าตาออกยายเข้าอากงออกอาม่า โอเคไหม หลับเมื่อไหร่ก็ช่างมันเลยเนี่ย ทำไปเถอะครับ แล้วหายใจควบคุมเอาเข้าแล้วออก ไม่ต้องพูดถึงอานาปานสติด้วยซ้ำไป อ่ะ ก็การหายใจเข้าแล้วออกนั่นคืออานามีมันจะมีเหวอะไรของแค่นั้นนะครับ เอาเข้ายาวออกยาว เข้าสั้นออกสั้น เข้าขนาดกลางออกกลางจบ ไม่เห็นต้องมีอะไรมากมายเลย การหายใจเข้าและออก เห็นไหมครับ คุมอยู่ตรงนี้แหละครับ หลับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น จบไหมครับมีแค่นี้ครับท่าน ทีนี้ถามว่ามันจะได้อะไรทีนี้ครับ สติสมาธิปัญญา มันจะได้อะไร นู่นคำตอบสุดท้ายคือปัญญาวิมุตติแล้วครับ คำตอบสุดท้ายก็ได้ปัญญาวิมุตติคือหลุดพ้นแล้วครับ ยุคนี้ฮะยุคที่ได้ไวที่สุด เพราะมันมีลุงหงอกมาบอกเล่าเก้าสิบให้ถึงขนาดนี้ เออ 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 อีกครั้งหนึ่งอะเพราะมันมีลุงหงอก มาเป็นบุคคลที่มาบอกเล่าเก้าสิบแบบโคตรง่ายเลย ไม่ได้แบกไม่ได้หามเพราะนอนทำทั้งนั้นเลยที่ว่า อากาศก็ของฟรี ความนึกคิดก็อยู่ของเรา จบไหมพี่เอ๋ย มีแค่นี้ครับท่านทำให้ได้ก่อนหลับก่อนนอนทุกครั้ง เนาะ นะ ทีนี้พอเวลามันเข้าลึกเข้ามาแล้วเนี่ย สติกับสมาธิมันของคู่กันอยู่แล้วแหละครับ บทมันจะได้ทีนี้ครับ สติจะหายไปเลยครับ สติ จะขาดออกจากสมาธิโดยสิ้นเชิง เหลือแต่ปัญญาล้วนๆนี่นะครับ ปัญญา ก็คือปัญญาวิมุตติ สรุปก็คือ มันจะมารู้จักตัวเรา เข้าใจตัวเรา เห็นตัวเราจนหมดตัวตนของตัวเราเอง เริ่มทำซะพี่ ทำกันทุกคืนก่อนหลับก่อนนอน ได้เท่าไหร่เท่านั้น เอาหลักการหลักเกณฑ์ สิ่งที่ลุงขออนุญาตนะ ขออนุญาตเล่าสู่ฟัง ถ้าเห็นดีเห็นงาม นำมาปฏิบัติ ไม่ต้องแบกไม่ต้องหาม ได้เท่าไหร่เท่านั้น และจะรู้เองว่า สิ่งที่ลุงแนะนำแล้ว มันจะเกิด yes หรือ no ครับ ขอให้ ได้รับในสิ่งที่ดีงามในสิ่งที่ตัวท่านปรารถนา ในสิ่งที่บอกว่า ขอเป็นมนุษย์ชาติสุดท้าย ดีไหมพี่ สรุป นะครับนี่ก็คือ สติสมาธิปัญญานำพาให้เกิดอะไร ง่ายๆคือให้เกิดการหลุดพ้นก็ได้ คือปัญญาวิมุตติไง นี่อย่างครับ ยุคนี้นะฮะยุคที่จะมีคนได้ง่ายที่สุด เพราะว่า ภาษาลุงเนี่ยเป็นภาษาง่ายที่สุดแล้วล่ะครับ ทำเองรู้เอง สงสัยมีคำถาม มาถามตอบผ่านจอ ครับ ยินดี ทุกคนทุกท่านเพราะว่าสิ่งนี้ถึงแล้วถึงยุคของมันแล้ว ทำและทำไปประกอบอาชีพชอบก็ให้ได้ตามปกติ นะประกอบอาชีพถือเป็นหลักอยู่แล้วล่ะ ไม่มีหาให้มี ไม่พอหาให้พอ สิ่งนั้นคือของอยู่ของกินของใช้และของเก็บ ไม่มีหาให้มีไม่พอหาให้พอ ของอยู่ของกินของใช้และของเก็บ จบไหมครับ ถ้าใครก็ตามที่ยังพึ่งผู้อื่นเขาอยู่ ของอยู่ของกินของใช้ของเก็บ ถ้ายังพึ่งพาอาศัยคนเขาอยู่ต้องกลับมาพึ่งตัวเองให้ได้ เราเรียกว่าทางโลกให้มันเต็ม นะทางโลกใครยัง ยังยังปากกัดบาทาถีบอยู่ ก็สิ่งที่ลุงกำลังเล่าให้ฟังเนี่ยก็ยังทำได้ตลอดเวลาเพราะมันทำก่อนหลับก่อนนอนเนี่ยนะครับ ทำในขณะที่นอนอยู่ ก็ไม่สูญเสียการงานบริวาร เห็นไหมครับ แปลว่าไม่มา ไม่มา ไม่มา ไม่เป็นเหตุทำให้ติดขัดกับการใช้ชีวิตประจำวันเลยเพราะว่าเราทำในเวลา หลับเวลานอนเนี่ยนะครับชัดเจนไหมครับ มีแต่ได้กับได้รวมความแล้ว หรือใครจะว่าไง ลุงว่างั้นนะ จบยังครับ อืม จบเนาะ ขอให้ ได้เป็นกอบเป็นกำ นะ อันหนึ่ง ทางโลกไม่มีหาให้มีไม่พอหาให้พอ สิ่งนั้นคือของอยู่ของจริงของใช้และของเก็บ ถ้าทางโลกเต็ม ทางธรรมสบายมากจะบอกให้รู้สบายมาก ไอ้ที่มันยุ่งเพราะว่าปากท้องนี่แหละครับมันยุ่งเรื่องเดียว ไม่รู้เกิดมาทำเฮลเลยเนาะ <laughs> อ่านะ เกิดมาแล้วก็รับรู้รับทราบแล้วก็รับรองตัวเองก็แล้วกัน อย่าไปโทษพ่อโทษแม่ไม่ได้นะครับ <laughs> จริงๆแล้ว คนในตามงานของลุงจะรู้ว่าเกิดมาทำไม เกิดได้อย่างไรเกิดมาแล้วนานนะครับเท่าไหร่ นะ ถอยหลังไปดูคลิปถอยถอยหลังมาเนี่ยนี่มันเดือนอะไรเดือนเมษายนใช่ไหม ก็จะรู้ว่าหลังๆมานี้ดูเองครับนะ โอเครบกวนลุงอธิบายเห็นตัวเองรู้ตัวเองจนหมดตัวเองอีกรอบได้ไหมคะคือการทบทวนตัวเราเองหรือเปล่าคะคุณกวาง อ่าก็ ฟังหลายรอบดีกว่า นะ ฟังที่ลุงพูดมาให้หมดนะครับ ก็ไอ้ตัวนี้สำคัญ เพราะว่า สติ สมาธิปัญญานำพาให้เกิดอะไรก็เป็นหัวข้อที่คนที่สงสัยมาก็ถือว่าสำคัญ ไปฟังอีกรอบอย่าให้ผมพูดอีกรอบเดี๋ยวนี้ เพราะว่าหลายท่านที่อยู่ในจอ จะรำคาญ โอเคนะ ขอแนะนำให้ไปฟังเพราะว่ามันอยู่ใน YouTube อยู่แล้วใช่ไหมล่ะอ่า โอเคนะ จะได้ทุกคนทุกท่านจะได้รับเป็นเรื่องเป็นราวกันนะครับ คุณชิดชนกต่อต่อค้างหรือแบตหมด ของลุงตามปกติไม่มีปัญหานะครับลุงก็ถ่ายถ่ายทำธรรมดา เครื่องถ่ายทอดของลุงเรื่องถ่าย มันก็ยังทำงานได้เป็นปกติทั้ง ไม่ทราบว่าฝั่งคุณหรือเปล่าครับที่มันหมุนติ้วๆนะครับคุณชิดชนกนะ โอเคไหม หวังว่าคงจะเพียงพอเนาะ อืม ก็ ทีนี้จริงๆนะมันเป็นอย่างนี้ทีนี้จะเขียนภาพให้ดูนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ โอเคภาพสุดท้ายกันแล้วกันครับต่อไปนี้นะฮะ ภาพสุดท้ายระหว่างสติ สมาธิปัญญามันจะอยู่ในภาพนี้ครับ อย่าลืมว่าสติกับสมาธิ มันเหมือนผูกติดกันแบบนี้อยู่นะครับสติสมาธิมันเหมือนกับผูกติดกันอยู่อย่างนี้อยู่โอเคไหม สติ สมาธิ นะ มันเหมือนกับผูกติดอย่างนี้กันอยู่ เป็น two in one นะครับ ทีนี้เมื่อ สติหายไป สติหายไปแปลว่ามันขาดจากกัน สติต้องหายนะครับ ขาดจากกันปุ๊บ ปัญญาก็มาแล้วครับ ปัญญาเนี่ย ปัญญาตัวนี้ครับมันมาอยู่ตรงกลางนี่ครับ นี่ ปัญญาอยู่ตรงกลางครับท่าน จบไหมครับ นี่แหละคือปัญญาจะมาอยู่ตรงกลาง สติกับสมาธิต้องหายไป เดิม มันผูกอย่างนี้ สติ แล้วก็ ผูกอย่างนี้ นะ มันผูกกันอันนี้คือปัญญา มันเป็นลักษณะอย่างนี้ สติ สมาธิ เห็นไหมเดิมมันผูกมันเป็น three in one อยู่ เห็นไหมครับ เดิมมันเป็น three in one อยู่แบบนี้ สามคำเนี่ยสติสมาธิปัญญาเนี่ยครับ เห็นไหมครับทีนี้พอเวลาสติหายปุ๊บ สมาธิก็หายไปเลย เหลือแต่ปัญญาอย่างเดียวตรงนี้ตรงนี้นะครับคือ พี อี นะครับจำด้วยครับ พลังงานบริสุทธิ์คือนี่คือปัญญาวิมุตตินะฮะ ได้ปัญญาวิมุตติมาแล้ว งงไหมครับ หวังว่าคงจะเป็น เป็นภาพที่ชัดที่สุด นะแทน แทนคำพูดได้อย่างสุดยอดคือภาพนี้ครับ แทนคำพูดพูดมา สองพัน กว่าปีแล้ว เรื่องพวกนี้ ศีลสมาธิปัญญา ลุงยังไม่พูดคำว่าศีลสมาธิปัญญาเลย ฟังกันมาเยอะแล้วนี่สติสมาธิปัญญา นี่แหละคือภาษาลุงล้วนๆนะครับที่ว่าเนี่ยโอเคนะ หยิบเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับท่านหลังจากท่านฟังมาทั้งหมดนะครับนะครับโอเคนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับท่าน นะ เอาละพรุ่งนี้ก็แน่นอนใครจะประกอบสมาชีพชอบอะไรเชิญแต่อัธยาศัยมีข้อแม้นะ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นอนไม่นานรู้จักกับลุงต้องไม่เป็นคนที่ไปหลอกล่อหลอกลวงใครนะครับ นะผมภาวนาไว้นะฮะงานของลุงนะครับ ใครก็ตามที่มาใช้วิธีการหลอกล่อหลอกลวงเพื่อที่จะเอาประโยชน์หรือเอาเอาเปรียบกันในในที่ตรงนี้ ผมภาวนาไว้นะ แล้วผมก็ไม่ทำด้วยเห็นไหมครับ <laughs> แต่หลอกล่อหลอกลวงใครผมจะไม่ทำเด็ดขาดร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคเพราะฉะนั้นจึงแจ้งเพื่อทราบ นั่นก็คือ ลุงว่ามันเกินกว่า ไม่รู้คิดเอง ไม่อยากจะให้ใครมา เอาเปรียบกันละกัน ในส่วนจอมีอะไรก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในส่วนเป็นพี่เป็นน้องกัน แม้ว่าท้องจะอยู่ห่างกันคนละตำบลคนละอำเภอคนละจังหวัดคนละประเทศ ก็ขอให้มีเซนส์มีสื่อไอ้พวกนี้อยู่ที่เดียวกัน แล้วมันจะง่ายสำหรับลุงนะครับเพราะลุงมีเซนส์ไอ้พวกนี้อยู่นะครับ นะเป็นมิตรเป็นเพื่อนกัน โอเคนะไม่ถือสาหาความกัน โอเคนะต้องต้อง อยู่ในเกมไม่เอาชนะไม่เอาชนะค้าขานกัน นะถ้าเอาชนะค้าขานไม่ยากบอก <laughs> เรื่องพวกนี้ บอกเลย นะ ถ้าเอาชนะลุงไม่ยาก ต้องการชนะลุงลุงจะตั้งโจทย์ไม่มีปัญญา นะดูก็มีให้ให้ให้ได้หลายๆมุมมองอยู่หรอก อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าสิ่งนี้มันเรื่องของเรื่องของร่างกายของเราใจเราจิตเราเท่านั้นนะเรื่องที่ว่าเนี่ยโอเคนะไม่ได้อยู่เรื่องอื่น ไม่ได้อยู่เรื่องอื่นนะครับ ฝากไว้ด้วยความเคารพทุกคนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานขอให้พอกินพอใช้เหลือกินเหลือใช้และเหลือขอเหลือพอทุกคนเด้อ ทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองการงานบริวารและทรัพย์สินสินค้าที่หามาได้ทุกคนทุกท่านเด้อ ครั้นจะเดินทางจะไกลจะไกลจะซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังไปล่างไปบน ไปมืดไปด้วยความสว่างทุกรอบทุกรอบหมุนทุกก้าวที่เดินจะเป็นทางน้ำทางบกทางอากาศขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับเอวังก็มี นะเชื่อนะเชื่อ <laughs> อ่ะพรุ่งนี้เช้าอย่าลืมใส่บาตรยามเช้าเนาะ ใส่บาตรยามเช้าด้วยเด้อนะครับ ยังไงต่อไปเอเอกัน หลับ หลับ หลับพร้อมๆมีความสุขนะจ๊ะสุขเถิดสุขเถิดชาวประชา ลุงงอกลุงงอกเกินบ้าและเกินบ้า ขออนุญาตมามา คุ้มภัยถึงในมุ้งในรั้วทุกๆมุ้งแหละ ทุกๆรั้วทั่วไปทั่วราชอาณาจักรไทยรวมทั้งคนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยด้วยเด้อ ไปแล้วนะสิบอกให้สาธุอามินอาเมนโอมและ อมิตพุทธ thank you very big จบข่าวครับท่านนะครับ เอาละตืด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  ตรวจการบ้านตรวจการบ้าน ชาว TikTok โอเคใครส่งอะไรมาให้คูณกลับเกินกว่าห้าได้เท่าทุกคนเด้อชาว TikTok ไปแล้วเด้อโป๊ะ อย่าลืมใส่บาตรยามเช้าตืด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  ติดฟีฟ่า ติดฟีฟ่า มามอดยิ้ม มอมอดยิ้มพิมพ์ติดฟีฟ่าโอเครับแทบจ้า มีปัญหาทางเทคนิคระหว่างไลฟ์หรือไม่ตอบว่าไม่มีแล้วกัน ทั้งทั้งที่มีก็ตอบว่าไม่มีก็แล้วกันง่ายดี นี่เขียนไปต่อล้อต่อเถียงกับ TikTok โอเค ทางด้านคุณเยาวดีนิตตี้ชิดชนกโอเครับทราบครับ The Winner พัฒนากายใจจิตพิชิตชาติสุดท้ายอันแน่ โอ ดี เอส กัญชนีผักบุ้งไฟเขียวคุณผักบุ้ง ทรี in วัน เห็นเลขสามสามสามบนทางไฮเวย์เลยครับอันแน่แปลว่ากำลัง driving อยู่เหรอฮะนะ driver เป็น driver ใช่ไหม driver driving โอเค slow slow but sure นะครับ นะหนูจันนันลพัฒน์ ผักบุ้งเดินทางปลอดภัยสาธุโอเคครับ ยังไงต่อลุงก็จะงงแล้วเนี่ย ไปปิด <laughs> ไปปิดหน้าจอ YouTube สนุกนะฟังให้ดีก็จะสนุกครับ โอเคไปแล้วจ้าสามสองโป๊ะ